The Terminal ช่วง Go Around
วันนี้นะคะซินพาคุณผู้ชมค่ะมาที่พิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยามค่ะ เพื่อมาชมนิทรรศการนะคะ ประสานอาเซียน ชื่อว่า หลงรักนั่นเอง แต่ว่าวัฒนธรรมนี้นะคะเป็นวัฒนธรรมความรักที่ทำมาจากต้นรัก แต่มันจะเป็นยังไงนะคะซินก็ยังงงๆอยู่เดี๋ยวต้องไปหาคำตอบกับซินค่ะเดี๋ยวตามซินมาเลยดีกว่าค่ะ หลงรักทำมาจากต้นรัก ทำไมมันถึง สวัสดีค่ะ พี่ใช่ที่จะพาหนูไปเยี่ยมชมใช่ไหมอะคะ โอเคค่ะพร้อมแล้วค่ะ หลงรักทำไมถึงหลงรักคะ ทางด้านนี้นะคะค่ะ
นิทรรศการหลงรักนะคะนำเสนอเรื่องราวของเครื่องมือเครื่องใช้ งานหัตถศิลป์และโบราณวัตถุล้ำค่าที่ล้วนเคลือบด้วยยางไม้หายากอย่างยางรักนั่นเอง ซึ่งเครื่องรักต่างๆเหล่านี้นะคะ ถือเป็นวัตถุทางวัฒนธรรมที่ปรากฏอยู่ในแต่ละประเทศของภาคพื้นอาเซียนค่ะ สะท้อนภูมิปัญญานะคะในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ และการทำหัตถกรรมนะคะที่มีการส่งถ่ายทักษะและความชำนาญสืบต่อกันมาค่ะ
ภาพนี้ใหญ่มากพี่อุ๋ยคือภาพนี้คืออะไรคะ
ส่วนทางด้านในเนี่ยมันจะเป็นภาพจิตรกรรมใช่ไหมคะที่เขาทั้งประดับเปลือกไข่แล้วก็เป็นทองคำเปลวด้วยเพราะว่าทางเวียดนามเนี่ยเขาได้รับอิทธิพลของทางฝรั่งเศสเขามาร่วมด้วย
ค่ะ อ๋อคือทั้งหมดในห้องนี้คือเป็นภาพวาดของศิลปินเวียดนาม
ใช่แล้วค่ะ ใช่ของทางชาวเวียดนามท่านเขา
อื ม
ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นของโซนของกัมพูชาเขาเอาไปทำอะไรบ้างก็คือทำไปทำหัวโขน
ค่ะ กัมพูชา หัวโขน
ใช่ค่ะ
ซึ่งลักษณะก็คือจะคล้ายๆของประเทศไทยแต่ว่า
จะคล้ายๆกันเลย
อย่างนี้วัสดุนี่เขาแบบว่าทำมาจากอะไร
อันนี้ทำมาจากอะไรให้ทายก่อน ทำมาจาก
ไม้อันนั้นนะเหมือนไม้เลย
ทำมาจากเหมือนไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่
ทำมาจากกระดาษ
กระดาษ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ต้องเหมือนเปเปอร์มาเช่ป่ะคะ
เป็นงานเปเปอร์มาเช่ถูกต้องแล้ว
อ๋อ
ส่วนทางด้านนี้นะคะเขาคือเป็นโซนของชาวล้านช้างเช่นจะเป็นพระพุทธรูปทำมาจากไม้ลงรักปิดทอง
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ก็คือจะลงรักก็คือเหมือนลงยางรักไปด้วย
ใช่ค่ะแล้วค่อยเอาทองคำเปลวเนี่ยมาปิดไว้ที่หลัง
อ๋อค่ะ
ค่ะส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นของโซนของชาวล้านช้างก็คือทำเป็นสัตภัณฑ์
สัจภัณฑ์คื
สัตภัณฑ์ก็คือ
อ
เชิงเทียน
ลานช้างนี่ก็คือประเทศลาวปัจจุบันใช่ไหมอืมค่ะ
ใช่แล้วค่ะล้านนาคือทางภาคเหนือ
เหนือของเราก็จะติดกันก็จะน่าจะได้รับอิทธิพลมาเหมือนกันเนาะใช่ค่ะแต่คือทุกอย่างก็คือลงรักปิดทอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นงานลงรักปิดทอง
อืมค่ะ
ตรงนี้เป็น ส่วนทางด้านโซนนี้นะคะเป็นของชาวพม่า
ค่ะ ใช่
ชาวพม่าทำอะไรบ้างก็เช่นทำเป็นเกี่ยวกับ แก้ว
แก้วเป็นกระจก
แก้วเป็นแก้วกระจกเป็นดาวเพดาน
อืมค่ะ อ๋ออันนี้คือดาวเพดาน
ค่ะตรงนี้คือดาวเพดานส่วนทางด้านนี้เนี่ยจะคือภาชนะใส่ของไปสำหรับถวายพระที่วัดหรือ
โอ้โห
ทางล้านนาเนี่ยเขาเรียกว่าอูบ
อูบ
ด้านหน้านี้เลยคือช่อฟ้าที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ยืมมาจากวัดโพหรือว่าวัดพระเชตุพน
แล้วอย่างนี้คือที่วัดเขาก็ได้สร้างใหม่ทำใหม่ใช่ไหมคะ
ที่วัดเขาก็ทำอันใหม่ขึ้นไปติดเหมือนเดิมแล้วค่ะอันนี้เป็นของเก่า
อ๋อแต่อันนี้เก่ามาก แล้วยางรักนี่คือต้องใช่ตรงไหนอะคะ
ยางรักก็คือลองทายดูว่าคือตรงไหน
อันนี้เป็นไม้อันนี้ต้องเป็นกระจกต้องเป็นแบบดำๆที่คอยแบบเป็นยึดใช่ไหมคะ
เป็นไม้เป็นกระจก ดำๆ ใช่แล้วค่ะไอ้ดำๆมันก็คือยางรักนี่เองส่วนสี่เหลี่ยมนั่นก็คือกระจกถามว่าทำไมถึงใช้ยางรักมาเคลือบเพราะว่ายางรักเนี่ยมันทำหน้าที่ในการรักษาเนื้อไม้หนึ่ง
อืม อ๋อ กระจก ใช่ อ๋อค่ะ
ข้อ2 คือทำหน้าที่เป็นกาวในการเชื่อมระหว่างไม้กับกระจกให้ยึดติดกัน
กระจก
วัตถุทางวัฒนธรรมเหล่านี้นะคะแสดงให้เห็นถึงการติดต่อเชื่อมโยงระหว่างผู้คนต่างเผ่าพันธุ์นั่นเองค่ะผ่านการค้าขายการส่งส่วยบรรณาการหรือแม้แต่การทำสงครามซึ่งเป็นความสัมพันธ์ของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีมานานแล้วนะคะบางอย่างก็คล้ายกันจนก่อให้เกิดเป็นวัฒนธรรมร่วมและบางอย่างก็แตกต่างกันจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะแต่ละท้องถิ่นเลยค่ะ
หลงรักนะคะหรือว่านิทรรศการประสานอาเซียนค่ะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ 28 มิถุนายน 2558 ค่ะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะแต่ว่าที่นี่เขาจะหยุดทุกๆวันจันทร์นะคะถ้ายังไงก็สอบถามรายละเอียดได้ทางด้านล่างนี้เลยแต่ว่าวันนี้ค่ะซินเที่ยวมาเหนื่อยมากเลยค่ะแต่อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะแล้วจะหลงรักเหมือนซินค่ะขอตัวไปพักก่อนนะคะพักสักครู่ค่ะและติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ